การกระทำมึงสัวสาสังหารกล้าเฮ็ดบอดี ขอจากที่ผู้แก้แค้นกูบ่โง่อย่ามายามึง
เป็น
หยังก็ตามกูขอตบอีบ่ดีอีเมียน้อย
สู่เขาไปนะคะ
มึงเห็นบ่ มึงว่ามันหยังนี่ฮะ มือเหี่ยวเหี่ยว กูมีมือ กูก็มีมือ ตีนกูก็มี
มาลา เจ็บตรงไหนสุดที่รัก เจ็บตรงไหน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้อีแขวก็โคตรร้อนมึงแสดงแสดงแสดงเขาไม่ยัง
หุบปากเลยไอ้หุ่นเส้น
โอ้ยอีปอบมึงก็จะมาหุ้นเส้นยังไง
จัดการมันหมด
ให้กูถามแน่มึง
ถามเลยลูกพี่
มึงเกิดมามึงคิดสิเป็นคนดีนะบ้านในเมืองเขาบ่
กูขอว่าฝัน เขาก็เลือกกูแล้วอีเหลวแดงข้อการ
ก่อน
ตีค้อนว่าอยู่ใต้ห่านเลือกกระทานกับแม่นกู
มึงอย่าคุยซื้อเด้อมึงเอาให้มันแท้
ตั้งแต่ผัวมึงนะอาจารย์โตมือกองกูก็ดังละเด้อ มาแดงมาแดงกูสีบ่เรียกเด้อ
มึงถอยมาอย่าง
แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว
แม่มันนี่มืดคือ
เสด็จไปเห็นได้ยังเหรอเพคะ ว่าอีมาลาน่ะมันจองหองเหิมเกริมขนาดไหน หม่อมฉัน